สวัสดีครับ สวัสดีคิงครับ ก็นี่เป็น part แรกแล้วกัน ก็นั่นแหละครับ ภาค ซื้อมา 3,000 บาท เป็น ชุดทีวี จากร้านเกมช็อปสยามนะครับ ชุดจักกี้ เอ้ย ไม่ใช่ชุดกิกกี้นะครับ Story Mode จริงๆ เราแอบไปเล่นมาแล้วล่ะ <laughs> เพื่อความ ไม่น่าเบื่อเกินไปนะ ผมจะเล่น normal แล้วกัน เพราะ ที่เล่น hard เนี่ยแม่งเลือดเยอะมาก ผมต้องไปปั๊มเวลอ่ะ ถ้า อย่างนั้นคงจะนานนะกว่าจะเล่นจบคลิปหนึ่ง เอาแบบสนุกสนุกไปก่อน
ただ懸命に幸せを求め生きる人々がいる。
โอเค
だがこの世にはその幸せを理不尽に踏みにじる悪が存在する。
ไปสรุป
我々はその悪と長年にわたり戦い続けてきた。
ชิบหายแล้วแปลไม่ออกสักคำ
そしてその戦いは今も続いている。
ประมาณเหมือน ความชั่วร้ายเราก็ยังสู้ต่อมาเสมอมาอะไรประมาณนั้น กด L ครับไรเดอร์เดินนะครับ สี่เหลี่ยมโจมตีนะครับ สี่เหลี่ยมโจมตีธรรมดา สามเหลี่ยม O สามเหลี่ยมบวก O ท่าพิเศษนะครับ กด option เพื่อต่อนะครับ
俺は
ภาพ
俺を信じる。
นี่เพย์4ใช่ไหม
いいか、よく聞けよ。
<laughs> ดูต้นไม้ดิทุกคน <laughs> แม่งพอจากวิต้ามาเหรอวะ
しびれるぜ。それ。
กูอยากร้องไห้ ผมยังไม่ได้ดูโกดเลยว่ะ
よっ。英雄の力見せてやるぜ。狙った的は外さないぜ。
เอ้ยยูจิคาระ
調子いいな。
それ。
仕方ない。教えてあげるか。
เสียงน่ารักดีว่ะ
わかったか？
เข้าใจไหม เดี๋ยวก่อนนี่เพย์4 นะเว้ย
よし、俺の出番だな。行くぜ。
เนี่ย
なあなあ。
ต้นไม้กาดมาก
マップでも見れば。
มันไปเลย ไม่สน กูจะไป ก็ติดโอนะครับ
俺参上。
ฟังเพลงนะครับ เพลงมาแล้ว คือถ้าไม่มีเพลงเนี่ย อาจจะไม่เล่นก็ได้นะเกมนี้ เกรด 50% โบนัสนะครับ เป็นเพิ่มพลังนะครับ ผล ถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็จะเป็นโจมตีประสานได้เนี่ยครับ กด L สามเหลี่ยม O ครับ Double Drive Phoenix นะครับ เมื่อ 100% นะครับ ถึงจะกดได้ เป็น double click นะครับ น่าสนใจน่าสนใจ อันนี้ใช้เกรด 10% นะครับ ส่วน LX เป็นโหมด โอเค เพลงแม่งก็กินขาดแล้วอ่ะ กูจะโดนค่าลิขสิทธิ์ไหมในคลิปนี้
次だ。そいつと共闘だ。
<laughs> ก็อยู่ คือพอฟังเพลงแล้วมันจะเพิ่มอารมณ์เล่นประมาณ 4 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ จากเกมที่เป็นมูโซที่ผมเรียกว่าน่าจะ ห่วยที่สุดแล้ว พอมีเพลงเข้าไปเนี่ยแม่งมันเลย <laughs> หลายเท่า นี่กูคือความยุติธรรม อะไรอ่ะ นักมวยเหรอ
先に進め。
คือเสียงมึงเบามากตะกี้เดนโอ เอกมันชื่ออะไรวะลืมละ ตามกูมาสิเร็ว อ้าวนึกว่าบอกสอนวิธีขับรถคือรู้ไปแล้ว
しっかり覚えるぞ。
ก็ระบบขับรถนะครับมึงไม่เปลี่ยนเลยนะครับ อ๋อยังยกล้อได้เหมือนเดิมนะครับอ๋อมีทำไมก็ไม่รู้ นี่ยกล้อแล้วก็ดิฟนะครับ อันนี้ภาคไก่หมูนะครับ ผลอะไรวะ ลูกนัด L1 การ์ดนะครับ R3 ล็อก ลืมผมหมดแล้ว
おや？
ไม่เปลี่ยนเลยนะครับเท่าที่ดูจากโอ๊ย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 
とにかくやっつけ
ใจเย็นใจเย็นพวก
ろ。わかったか？
信じる正義のため、いざお前を倒す。こっちだ。
ไอ้เพลงไม่มา
こっちだ。それ。こっちだ。おっと。それ。
先へ急げ。
行くぜ。
เอ้า อดรอเลย โอ้ support นะครับไม่ซับสิ
こっちだ。
attack กับกูซะ ไม่ขับรถมาด้วยวะ ไม่เท่เลย ดิฟแวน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  โอ้ เอาแตงโมนะครับจากไก่หมู ไม่ลด energy มีสอนแปลงร่างนะครับ แล้วก็มีแปลงร่างได้อีกขั้นเนาะ ให้เกียรติ 100% โอเค ขั้นมึงอยากเป็นอะไรวะเนี่ย ฟินิชก็ ท่า
厄介なやつが現れたな。あいつを倒すんだ。
นะฮะ
天下無双。最後まで俺は命を燃やしきる。行くぜ、オメガドライブ。はっ、うわ、こっちだ。はっ、こっちだ。
แปลงร่างแล้ว เพลงมา
行くぜ。
โอ้ตอนเพลงมานี่แหละ
えい、はっ、
ยานอะไรบ้างวะเนี่ย
正義の矢を
คาเมนไรเดอร์โกนเนี่ย เอาไอ้เหี้ยไปคนละทางนักมวยนักมวย
しびれるぜ。よっ。
อีกขั้นเป็นอะไร โอ้ย เฮ้ย ต้องจบแบบหล่อๆโอ้ย
オメガドライブ。
โอเมก้าไดรฟ์ เชียไม่โดนเลด
命燃やすぜ。
เฮ้ย โอ้ย
命燃やすぜ。
จะจบไหมเนี่ยกู โอ้โห จบสักทีครับ แล้วเดนโอก็แย่งซีนกูครับ
よし、上出来だ。
人の命の無限の可能性をなめんなよ。
ไม่เคยดูภาคนี้เลย ดูไปหน่อยเดียวเอง
仮面ライダー。相変わらず忌々しい連中だ。だが、その歴史も今日で幕を閉じる。
แต่ไม่ออกเลย แบ็คอาร์เอ็ก ไอ้แบ็คเฉยๆ เดินป่วย ก็ โดนลุม ครับ BTS นะครับ BTS พุ่งมาชนนะครับ
二人残ったか。
การต่อสู้ของทั้งสองคน
ならばその二人を煮えとして、この復讐を締めくくるとしよう。
การล้างแค้น
希望の灯火は消え、
ไฟแห่ง
おごれる人類は思い出すだろう。
ไฟแห่งความหวังเหมือนประมาณเหลือแค่2คนนะครับ
自分たちが支配される存在であった。
เล่นคาเมนไรเดอร์ดังผีวะเนี่ย ปลดล็อก achievement นะครับ rank C นะครับ ถ่ายรูปไม่ได้นะครับ วันวิดีโอครับ ขอโทษด้วยครับ ก็ของบันไดนัมโก้นะฮะ ไม่ใช่ของเรานะครับ ติดลิขสิทธิ์ไว้เนี่ยกู บันไดนัมโก้นะครับ ท่องไว้อีกรอบหนึ่ง เอ้า ไม่เด่นโอเวลเวียวหัว มองไม่ทัน ตายละ อะไรอ่ะ ที่ทำเลย โมโมทารอนนะครับ อาบูนี่อันตรายเลยเนี่ย นี่มันศัตรูเหรอ รอก่อน นี่ไม่ใช่ศัตรูนะ เป็นอิมาจินเนี่ย อยู่กับผม เป็นเพื่อนร่วมสู้กัน ทุกคนเป็นเพื่อน ขอบคุณนะทุกคน ที่ช่วยอะไรประมาณนั้น พระเอกมันชื่ออะไรวะ ผมลืมไปละ พูดเกี่ยวกับตกปลาอีกแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็น ตบมุกกันสองคนนะครับ ตามมุกเดิมนะครับ อ๋อ มีคาเมนไรเดอร์มากมายเลยเหรอ จำไม่ได้เหรอ พูดถึงเกี่ยวกับ มันมีอะไรเปลี่ยนไปสักอย่างครับ ก็เลยจำไม่ได้ว่ามีคาเมนไรเดอร์หลายคน อาจจะเกี่ยวกับการย้อนอดีตครับภาคนี้ อ๋อ ภาคแรกมันเป็นมิติ ภาคนี้น่าจะเป็นย้อนเวลา ภาค2เป็นดูหนังนะครับ ก็นี่ก็คือเหมือนย้อนกลับไปช่วยเหล่าคาเมนไรเดอร์ที่ โดนลบไปในอดีตชัวร์ป้าบ ทำไมเห็นการนี้แล้วหัวใจมันรู้สึกอบอุ่นขึ้นมา เช็ดแค่ เชื่อแล้ว อะไรสักอย่างแน่ๆ วายมากเลย นะครับ ไรนะครับ ฟิงเกอร์อยู่อันหนึ่งครับ เพกมานะครับ
機械生命体ロイミュードが引き起こす重加速現象、
สู้กับรอยมิวนะครับ
通称どんよりへの対策として、警視庁は特殊状況課事件捜査課、通称特上課を設立した。特上課の刑事泊慎之介はベルトさんから戦士になるように勧められたが、
มี
過去のトラウマから
ศัตรูจะชื่อรอยมิวนะครับ
心のエンジンに火がつかない日々を送っていた。
ส่วนตัวพระเอกจะใช้เอนจิน
だがロイミュードに襲われる市民を目の当たりにした彼は、ついにシフトカーを手にし、ベルトのイグニッションキーを回す。
เนี่ยครับ ชื่ออะไรวะ ภาคนี้เขาจะเรียกว่าชิปคาร์นะครับ
Start your engine！
Start Your Engine นะครับเป็นคำพูดของ
仮面ライダードライブが今ここに始動する。
Start Your Engine เป็น คำพูดเด่นๆของภาคนี้นะครับ แล้วก็จะใช้รถชิปคาร์นะครับ ก็คือรถ
だったら
เด็กเล่นนะ
今この場から走り出してみんなを救えるなら、もう考えるのはやめた。
มิชลินนะครับ ถอยสปีด ลองเท่เลย
悪いが俺も知らない。これから初乗りだ。怪物ども、ひとっ走り付き合えよ。
โอเค
よし。
เพลงมานะครับ
行くぞベルトさん。
มันฟินตรงเพลงนี่แหละ
ドアジュ。おりゃはおりゃははははおりゃは
โอ๊ยโอ๊ยคนใหญ่
おりゃ
ถ้าได้ยินผมฟังเพลงก็อย่าว่ากันนะครับ กำลังอินอยู่
おりゃおりゃはおりゃおりゃははとどめだ。
เอาหนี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 กู
おりゃ
ถ้าไม่ตายเนี่ยเห็นเท่ๆนะครับ
おりゃ
เลือกแม่งใช้อยู่ครั้งเดียว
とどめだ。
เปล่าวะ คือแม่งแทบไม่เห็นมันใช้เลยอะ ทำแปมแม่ง
おりゃとどめだ。おりゃ
เล็กเร็วนะครับ หนีไปเลยหนีไปเลยเอา ตัวไปไหนวะเอาหนีพร้อมกันอีก นั่นอะไร เอ๊ะแช่
よし、
แว้นปะล่ะ
最後まで突っ走るぞ。
กล่องทองถ้าผมจำไม่ผิดเป็นฟิกเกอร์นะนี่ แว้นรถไหมล่ะมึง ขับรถนะครับโคตรโหดเลย
おりゃはおりゃやでやはこいつでいくぜ。
ไฟโอคาย
おりゃおりゃはおりゃおりゃ熱くいくぜ。おりゃ熱くいくぜ。
คือจะบอกว่า ยังเลเวลน้อยอยู่ถ้าอาจจะไม่ค่อยสะใจนะครับ ที่สไปเนี่ยอะไรวะ
ハンドル権だ。
มิดไนท์ชาโดว์
シフトか。おりゃとどめだ。
ตายแล้วเหอะ ไม่ตายเว้ย
おりゃおりゃはっおりゃはおりゃはっはっはっおりゃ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 とどめだ。おりゃはおりゃはおりゃはっとどめだ。おりゃ来い、シフトか。おりゃ
ฟินมิกเซอร์นี่ใช่ที่เป็นอิงโคนป่าวะ
固めるぞ。とどめだ。
ตายซะ
おりゃおりゃおりゃおり固めるぞ。おりゃ固めるぞ。
โอ๊ยโอ๊ยติดใจ
おりゃ固めるぞ。おりゃおりゃはは
แมชชีมอนเตอร์เนี่ยไหนวะอ๋อไอ้ที่เป็น
シフトか。
เงียบ
おりゃこいつは暴れるぞ。
แลบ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 
ふう、
สองนะครับรอยมิว
一件落着かな。とどめだ。
หมดแล้วเหรอ แต่ว่า รอยมิว80ตัวนะครับ
復活した。とどめだ。どうなった。よし。
Frame rate ไม่ lag เท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับภาคใน Play 3ภาคก่อน Play 2มันมี ตรง Wii U นะครับผมก็ไม่ได้ซื้อมาเล่นเหมือนกัน
一体何が起きたんだ。
จบแล้ว นี่เป็นข้อเสียของเกมนี้นะครับ
俺は悪と戦う。
จบแล้วมันมี delay หน่อยๆ
警察官として、仮面ライダーとして。
ฐานะคาเมนไรเดอร์นะครับ จบเลยครับ รอยไดรเวอร์นะครับ ถ่ายรูปไม่ได้อีกแล้วนะครับ ขอบคุณมาก ถ้ากระป๋องนะครับ กระป๋อง Kamen Rider Drive นะครับฟื้นฟูเลือดอัตโนมัติเล็กน้อยนะครับ ผ่านไป เซิร์ฟชั่น ได้นะครับล็อก ไปช่วยได้แฮะรอบนี้ พักนี้ขายเดนโอว่ากัน อ้าวก็ไม่มีให้เลือกอะ
命
ใจร้าย
燃やすぜ。
ให้ฉันเลือกแล้วฉันจะกดอะไรละฟ้า มีตัวเดียวนะครับใส่ไปเลย
ボイスと BGM が大安売りや。ボイスと BGM が安いで、
รู้แล้ว
買うてくれや。
ว่ามันลดราคา
ボイスと B。
โอเลทามาชี
命燃やすぜ。
ยันเอ๋ยจงลุกโชน ไม่ช่วยได้นะครับ
さっきまでの奴らとは違う。
ถ้าไม่ตายนะครับ
このままじゃ。
อยู่ที่สี่เหลี่ยมกันหมดเลยนี่วะ โอ้โหกี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8เยอะสาด
おい、何突き落とすなよ。死なないけど狙った的は外さないるんだぜ。
お前が選んだんだ。そいつはお前に任せるぜ。
ร้อย
あんたたちは蜂の巣にしてやるぜ。
俺たちにもいろいろやることがあるんだよ。
でも歴史を元に戻すってエジソンどうすれば。頼む。
とにかくそいつを死なせるな。じゃあな。
ベートーベン頼む。
この。
蜂の巣にしてやる。行くぜ。
แว้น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  ลงเรียบร้อยแล้วจ้ะอุ้ย
俺は仮面ライダーゴースト。こっちあんたを救いに来た。
よくわからないが、この状況じゃ君に頼らざるを得ない。
蜂の巣にしてやるぜ。
だからどうする。突破して付き合えよ。
ああ、
โอ้ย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 
燃やすぜ。それよっ、それ、こっちだよっ。
โอ้ก่อนนะครับ
その調子だよ。
行くぜ、英雄の力見せてやるぜ。
ครับ
行くぜ。
คาเมนไรเดอร์โกจะไปบอลโลกนะครับ
その調子だよ。
行くぜ。俺がみんなの命を守る。
เกมนี้ไม่ต้องสแปมท่าจริงๆไปเยอะจัง ไหนก่อนดีทางนู้นแล้วกัน
行くぜ。はっ、行くぜ。はっ、しびれるぜ。こっちだ。
その調子だよ。
英雄の力見せてやるぜ。引き寄せる。
頑張れよ。
吹き飛べよっ。やったね。絶好調。蜂の巣にしてやるぜ。
その調子だよ。
英雄の力見せてやるぜ。行くぜ。
โอ้อีกเซ่
くらえ。英雄の力見せてやるぜ。引き惚れるぜ。引き寄せる。吹き飛べ。俺の闘魂受けてみろ。
その調子だよ。
英雄の力見せてやるぜ。行くぜ。
頑張れよ。
ああ、命燃やすぜ。あっ、エジソン頼む。
調子いいな。
よっ、行くぜ。
ハンドル君。
よっ、
よし、上出来だ。
こっちだ。英雄の力見せてやるぜ。
よし、次だ。
やったね。絶好調。いいザキット頼む。
大したもんだな。
どんどん行くぜ。しびれるぜ。
ฟิงเกอร์ ลบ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 
行くぜ。
ฟรีคิก
その調子だよ。
行くぜ。俺がみんなの命を守る。行くぜ。行くぜ。これで歴史が元に戻ったのか。
ไหนอีกอะ
やるじゃん。
จบแล้วเหรอ
人の命の無限の可能性をなめんなよ。
ฟิงเกอร์ level up ด้วยนะครับ ใช้ไดได้แล้ว ไดเทคนิคนะครับ เพิ่มขึ้นมา เกอร์นะครับ ของไดหมดเลย มัคคอได ชอยวายนะครับ ไดไทเทคนิคนะครับ โอเค ทำได้ดีนี่อะไรประมาณนะครับ คุยกับเข็มขัดอีกแล้ว ก็เห็นเป้าของไบรท์ตลอดเลยนะครับพระเจ้าช่วย ยังมีการ์ดอีก4ใบนะครับ ผมเห็นดีเค กับอากิโตะ งั้นไม่เห็นนะครับ ขอใช้มะคาได้ด้วย อากิโตะ อุกะอากิโตะ โอ้ W นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวไล่เรียงทีละอันมา สำหรับคลิปนี้ก็ part แรกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ